<laughs>
เฮ้ยแน่ว่ะ ลาลาลา
นั่นก็ลงงอกตั้งมือไกลหือกำหัวเนี่ย ก็มามันเด็กกับเพียวตั้งเหนือบุญเนาะเยอะเนี่ย ถ้าเด็กก็อ่อนสุขึ้นลงมาได้หันได้แหละ ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พาเที่ยว แถวแถวในซอกในซอยจังหวัดล่าเสี้ยวนะคะ ก็จะมีบ้านเรือน โอ้สำหรับบ้านนี้คือ สวยงามมากเลยนะคะ กำลังมองหาทางกลับบ้านนะคะ หายังไม่เจอมาเรื่อยๆ หาทางกลับบ้านไม่เจอค่ะ โอ้ย บ้านนี้อ่ะ สวยงามจริงๆงอกตั้งแน่เหรอ เออใจอ่ะ ที่นั่นเป็นขายอาจอโอเค ออกกัดซื้อๆจุ๊บแถวท่าเล่ อ่า เห็นตังกลับบ้านแล้วนะคะ ร้านนี้จะขาย ของทอดนะคะ อร่อยมาก แต่ว่าจะขายแค่ตอนเย็นนะคะ แล้วก็ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นบรรยากาศเมืองล่าเสี้ยว แถวแถวเมียวหวันนะคะ ก็จะใกล้กับมหาวิทยาลัยจังหวัดล่าเสี้ยวนะคะ ที่นุชเคยมาเรียนนะคะ แถวๆนี้ก็คือไปไปมามา แล้วก็ เกือบเกือบรู้ทางแล้วนะคะ แล้วก็ข้างหน้านะคะ ถ้าเป็นตอนเย็นจะมีตลาดเล็กๆนะคะ เราก็จะมาจับจ่ายซื้อของ ตอนที่เรียนนะคะนะ ถึงตลาดแล้ว ตรงนี้นะคะ อ๋อ จะมีทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็จะมีตลาดเล็กๆอยู่ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ออกไป แล้วก็ใกล้จะถึงบ้านของน้าแล้วนะคะ นุชยังไม่ได้มาเที่ยวเลย เพราะว่า เพื่อนนุชมาเช่าห้องอยู่แถวนี้นะคะ เช่าห้องอยู่แถวนี้ อันนี้เป็น ก็มีอาจอนะ ว้าว โอ้ ตอนเรียนยังไม่มีนะคะ ตรงนี้ โอ้ อ่าในตีเป็นตีลินตีอาบุญเขาเปิดขายขายวันนั้นน่ะเนี่ย ตรงนี้น่ะ ตอนแรกเป็นสวนของ น้านะคะ แล้วก็เขาพี่น้องเขาแยกมรดกกันนะคะ แล้วก็จะตกให้กับตกไปถึงพี่ชายน้องชายนะคะ เขาก็เลยขายแล้วก็มีคนมาสร้างเป็นตึกเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นโรงเรียนเออใช่นั่นเป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนเขาเรียกว่าอาทากาลีนะคะ ก็จะแถวแถวนี้นะคะ เพื่อนนุชบอกว่าถ้ามาแถวนี้ให้โทรหานะคะ แต่วันนี้มันเป็นวันจันทร์ วันจันทร์เขาไปทำงานนะคะ วันจันทร์ไปทำงาน เดี๋ยววันอื่นค่อยพาทุกคนมาเที่ยวหาเพื่อนนะคะ ส่วนตรงที่จังหวัดนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเอ่อจะสงบหรือไม่สงบนะคะ แต่ก็จะมี จะมีบ้างนะคะ ก็ตั้งในกันเลยนะโซ ถ้าเดียมอะไร เพราะเราอยู่มาสี่ปีกว่านะคะ เราก็เลยจะรู้ทางชำนาญ นิดนึงนะคะ แถวๆนี้ แถวที่เมื่อกี้มาก็อาจจะแบบ จะ ไม่ค่อยรู้ทางนิดนึง แต่ถ้าส่วนแถวนี้นะคะ เราจะเดินมาเที่ยวบ่อยนะคะ ตรงนี้เป็นร้านอาหาร ส่วนตรงนี้เป็นร้านข้าวประจำของเรานะคะ ราคาไม่แพงแล้วแถมอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็โซนโซนนี้นะคะ ก็จะมีห้องเช่าที่ขายของมากๆ เยอะมากเลยนะคะ ก็จะถึงบ้านของ อาแล้วนะคะ ก็จะติดกับถนนใหญ่ของเมืองล่าเสี้ยวเลยนะคะ ก็ถึงกับถนนใหญ่แล้ว ถนนใหญ่แล้วนะคะ แถวนี้ก็จะจะคึกคักนะคะ เพราะว่ามันเป็นถนนใหญ่นะคะ ส่วนที่นี่เป็นร้านข้าวนะคะ ร้านข้าวแกงนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ จะถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เองนะคะ บ้านของ บ้านของอานะคะ ตรงนี้ค่ะ เราไปทานข้าวซอยนะคะ ไปทานข้าวซอยกลับบ้านมา จะถึงแล้วนะคะ แล้วก็จะอยู่ ข้างหลังนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะย้ายมาอยู่ ข้างหน้าแล้วนะคะ มาอยู่ชั้นล่างนะคะ โอเค ถึงแล้วถึงแล้ว ปีว่ะ โอ้เอากากันไหนปีว่ะ ปีค่ะ ปีปีโอเค มากะกะหันให้ปูนแหเข้ากันเลย เข้ากันเลย ไหนไหน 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 เกาเฮงห้าว่ะ
หน้าเหรอ
เขาก็วางขึ้นมาเออ อัดเลยเลยเลย
มาเลยไม่ไปกินมาละมากินมา
กินเยอะๆกินข้าวซอยแต่ว่า
แม่ว้าวหน้าต่าง
อืม